สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาในคลิปยั่วยั่วสุดๆ คลิปนี้นะคะทุกขอมานาน พี่บีเมื่อไหร่จะดูดขาปูให้ดูสักที มาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา อันนี้คือยำปูนะทุกคน มันไม่ใช่ปูม้านะคะ แต่เป็นปูทะเลเนาะ คือปูม้าไม่มีเนาะครั้งนี้นะคะ ก็เลยได้ปูทะเลมาแล้วก็บีก็ลวกนิดนึงอะเนาะ คือตอนแรกอะดมๆกลิ่นออกมาละลาย แล้วก็ลองดมๆดู มันมีความเป็นแบบทะเลเยอะมากไงทุกคน เราก็เลยเราก็กลัวนะกลัวท้องเสีย เราก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ขอลวกไปนิดนึงละกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินกับ แตงกวาดองจ้ะ เดี๋ยวเราจะกินกับแตงกวาดองนะคะเนาะวันนี้เราก็จะมาใน ในรูปแบบที่แบบว่าซูซ่าหน่อย คลิปนี้ คลิปนี้จัดเต็มมาก โหทุกคนน้ำลายแตกไปเลยค่ะ ไม่รอแล้วนะโห อันนี้มีบีใช้กรรไกรตัดครึ่งเนาะนี่นะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะอยากจะกินแบบดิบมากกว่า อืม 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 ทุกคน แซ่บมากจัดจ้าน มีใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยเนาะ อืม ฟังเสียงดูดจริงจังมาก อืม เกลือนก็จะ อืม อร่อย มีใส่ไอ้นี่ไปด้วยเนาะ วุ้นเส้นนะคะ อืม อืม เข้ากันมาก อืม เห็นไหมเนื้อ เนื้อแบบว่าอืม อืม เนื้อเยอะมาก อืม ดี อืม ดีมากอุ้ยดูดนิ้วเลยจ้ะ อืม เมนูนี้พี่ติ๊กไม่ค่อยชอบนะคะดูดปูไม่ค่อยเป็นเนาะ ก็เลยไม่ค่อยชอบ อืม อืม แตงกวาดองกินกับอะไรแล้วก็อร่อยทุกคน ขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยกินกินกับอะไรก็อร่อย อืม กำปูใหญ่มากอืม อู้ โอ้ทุกคนดู อืมเนื้อเน้นๆเลยจ้ะ อืม ดูดจริงจังมากอะ อืม แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นไปได้บีก็อยากกิน ยำปูม้านะทุกคน แบบที่บ้านเราเคี่ยวขายยำกันอะอืมอยากกินแบบนั้นอะ แต่นี่ก็แบบว่าปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ อืม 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 พี่ใส่หอมหัวใหญ่ไปด้วยนะทุกคนแต่ว่าไม่กินนะคะ เอากลิ่นเอากลิ่นนะ อืม อืม เนื้อเต็มๆอ่ะ ใครกินยำแล้วชอบใส่ปลาร้าบ้างทุกคนเหมือนเบียร์ ใครชอบบ้าง อืม คือรสชาติมันจะเปลี่ยนไปเลยเนาะ ดีอ่ะ อร่อยอะ <coughs> คือนานมากมากเลยอะไม่ได้กินเมนูเนี้ยทุกคนคือนานมากจริง อยู่เมืองไทยเนี่ยเนาะคือแบบดีกว่าทุกคน อยากกินอะไรก็ได้กิน สดๆด้วยเนาะ แต่นี่คือแบบแช่แข็งอย่างเดียวอะ อืม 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 <coughs> เริ่มเผ็ด ยังเหลือเยอะมากเลยอ่ะ อืม อู้ เริ่มเผ็ดจ้ะ อืม อืม อู้ อืม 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 คลิปนี้ก็จะพูดน้อยมากทุกคน หิวด้วยเนี่ย อืม ดีอะ ดูดแบบไม่เหลือไม่เหลือซากอะทุกคน เสียดาย เผ็ด <coughs> นั่งกินอ่ะทุกคนท้องก็ยังร้องอ่ะคิดดูโอ้โหไม่น่าเชื่อ จานนี้ก็คงต้องหมดแน่ๆ <laughs> โหมาทุกคนคำสุดท้ายกันเลยดีกว่า อืม นี่ค่ะ ไป อืม ทุกคนคะเหมือนเดิมเนาะ บีก็ อิ่มแล้วเนาะแต่ที่เหลืออยู่นะคะก็เดี๋ยวค่อยไปกินหลังจากนี้สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนนะแต่ว่าไม่ทิ้งแน่นอนเนาะเพราะอร่อยมากตอนนี้ปากชาหมดแล้วจ้ะคือแบบเผ็ดมากเนาะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะมาทำตามคำขอแล้วนะโอเคถ้างั้นบี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ฮ่าเผ็ด